ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนอะไรวะลาดดำเนินก็ตอนนี้ติดฝนครับปั่นมาได้จะถึงข้าวสารจุดหมายแรกเราแล้วแต่ว่าติดฝน เยี่ยมฝนสาด
ไม่รู้ไอ้เหี้ย เอาไว้ฝนหยดเดี๋ยวค่อยว่ากัน เหี้ย
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้านลิขิตไก่ย่าง
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
จริงๆมันเหมือนมันเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
ผมลิขิตคือแผนตอนแรกอ่ะโอ้โหวางไว้เยอะเลยพระราม 9 พระราม
ประมาณ
8 ไปอู้
3 ไปทุกพระรามอ่ะ
เยอะไป
แล้วสุดท้ายก็ติดฝนก็เลยมาลงเอยที่นี่ ตรงนี้
เป็นพิธีกรกันสองคนไหม
ใช่
ไม่ได้พูดเฮีย โดดข้ามไม่ข้ามมา
ที่เด็ดนี่คือแบบว่าเป็นของขึ้นชื่อประจำร้านใช่ป่ะเนี่ยไก่ย่างเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วมันไม่ใช่อยู่ที่การย่างอย่างเดียวอยู่ที่น้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มเหรอโทษ
อีกเมนูหนึ่งเป็น
ลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม
ลูกชิ้นปลา ปลาอะไร
ปลาหางเหลือง
ลูกชิ้นเนี่ยเขาคัดมาอย่างดี
คัดมาอย่างดีพี่
คัดเฉพาะปลาหางเหลืองที่ว่ายท่ากันเชียงทวนน้ำเท่านั้น
ใช่
เด้งสุดๆมากูเริ่มที่ลูกจิ้มเลยแล้วกัน
ว่าเริ่มเลอะเทอะแล้ว
ได้
ดูความเด้งของมัน โอ้โหเห็นไหมซ่อมจิ้มยังไม่ครบภาพเขาให้เห็นไหม ดมก่อน
ดมก่อน
ดมก่อน น้ำจิ้มตรงนี้นะฮะยิ้ม
แล้ว
อะไรวะ
ของอร่อยพี่
เป็นไงเต็มปากเหรอ
กลืนไม่ได้
อ๋อ
คืออย่างนี้เอาจริงว่าถ้าให้สุภาพนะ
อร่อย อ่า
อ้าวเห็นไหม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 
มันเด้ง
มาเอาดู
มา
เห็นไหม
เอาเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะบอกมันเด้งจริงมันเด้งจริงเราต้องได้เนื้อปลาด้วย
ไอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรบ้างนะ
จิ้มแค่ครึ่งลูกไง
จิ้มทำไมจิ้มทั้งลูกไม่ได้
จะได้กินเนื้อปลานี่ไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
กูของกินเถอะ
เป็นไงบ้างครับ
มันจะกรุบกรุบกรอบ
กรุบกรอบ
กรุบกรุบ
กรอบที่อะไรนุ่มจะตาย
นิด
เขาก็บอกอยู่นุ่มบอกกันตรงไอ้ห่านี่กรอบ
มันนุ่มไงพี่ นุ่มนะมันแบบ กรุบไงกรุบแบบ
บ้าปะเนี่ย
มันหนึบไง
ต่อไปไก่ย่าง
ผมเปิดเอง
มึงเปิดเลยกูตาม
อันนี้เป็น
มึงแทะแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นไง
มันจะมีความพิเศษที่สมุนไพรร้านนี้อัดสมุนไพรไปเยอะพี่ไม่เชื่อลองดู
เอาตรงไหนก็ได้พี่
ตรงนี้เล็กๆเบาๆเบาๆไม่ มึงไม่ย่อยก่อนแล้วเอาให้กูละไอ้เหี้ย
เป็นไงรสชาติ
แม่ มันสว่างจ้าซะเหลือเกิน
เนี่ยถึงแล้ว
ถึงไหนก็ไม่รู้
ถึงร้านชื่ออ่านว่าอะไรวะ
Fabulous เป็นไทยเรียกว่า Fabulous นะครับ
Fabulous
Fabulous
ไป
เชิญครับเชิญครับ
ครับเมื่อเข้าสู่ถนนข้าวสารนะครับร้านจะตั้งอยู่ฝั่งเดียวกับสน.ชนะสงครามปากซอยก็จะมีป้ายเขียนว่าเฟบรัตเล็กๆนะครับสังเกตดีๆ รสชาติเหมือนบราวนี่เลย
ผมชอบมันจะหนึบหนึบดี มันจะแบบถ้าบราวนี่ที่อื่นจะเป็นผงฮะไอ้นี่มันจะหนึบหนึบแบบเหนียวเหนียวถือว่าเป็นบราวนี่ที่ดีร้านหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ชื่อว่า
Fabulous ครับ
อีกรอบหนึ่ง
Fabulous ที่ข้าวสารนะครับ
ครับ
เป็นร้าน ขายพวกกาแฟเค้กขนมหวานอะไรอย่างงี้นะ
เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเค้ก
จริงๆเราสั่งมาแล้วแหละ
ใช่ครับ
เราสั่งของร้านไปนะครับ
เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่
ใช่
จะบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี่เลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ปั่นจักรยานเป็นไงบ้างหลังจากลุยฝนมากัน
ก็การปั่นจักรยานลุยฝนผมเคยปั่นตอนเด็กแล้วตอนนั้นมีบังโคลนแต่ตอนนี้ไม่มีบังโคลนโคลนเต็มหลัง
บัง
โชว์หลังหน่อยโชว์หลังหน่อยได้ไหม
เสื้อ มาแล้วเมนูเรา
อันนี้เป็นทางโปรโมชั่นของร้านนะครับ
นึก ก็เป็นไอติมไข่ลวก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อว่า
ว่า
อะโฟกาโต้นะครับ
ก็คือไอเนี่ยไอตัว ว่าอะไรวะ
อะโฟกาโต้
อะโฟกาโต้เนี่ยจะกินให้อร่อยเนี่ยมันต้องกินกับเม็ดกาแฟเขาจะแถมมาในนี้นะฮะก็คือนี่เม็ดกาแฟนี่นะฮะกินอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ตักไปคำนึง
งั้นปึ๊บ
แล้วเม็ดกาแฟ
เป็นไงเป็นไง
หวานหวานเค็มลองดู
ฮะ
ลองดู
ไม่ลองเม็ดใหม่ลองเม็ดใหม่ลองไอ้เม็ดนี้ก่อน
ลิ้นยูทาแล้ว
เมื่อกี้ผมลองแล้วเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้ของหวานที่เราสั่งไปมาได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว
อันนี้จะเป็นFabulous Signature
อย่า
ส่วนอันนี้จะเป็น Fabulous Toast
ต่างยังไงกับที่อื่น
เขาบอกว่าอันเนี้ยแต่ละชั้นเนี่ยมันจะเป็นช็อกโกแลตก็ชั้นล่างสุดเป็นอะไรนะ
เป็นช็อกโกแลตแท้เอาเหรอเป็นแมคคาเดเมีย
ที่เขาบอกเมื่อกี้อะไรนะไม่ใช่บิสกิตเอ้ยบิสกิต
เป็นคล้ายๆไม่เขาบอกว่าข้างล่างเป็นช็อกโกแลตเป็นแมคคาเดเมียแล้วก็
มึงตกลงกันให้เรียบร้อยก่อน โอเคมา เป็นช็อกโกแลต
ใช่
ลักษณะเวลากินคล้ายๆบิสกิต
เขาแต่งมาสักกูไม่กล้าแตะ
โอเค
แล้วตรงนี้ก็เป็นมูส
ต้องเลย เอาเลยพี่ มูสแตะไปแล้วไอ้ขี้โกง
อันนี้จะเป็นFabulous Toast เขาจะเอาตัวขนมปังเนี่ย
ขนมปัง
ไปใส่เนยแบบพิเศษใช่เหรอใช่เหรอ
เป็นมูสโรยด้วยแอปเปิล
ใช่ใช่
รีบพูดแล้วกูอยากแดกแล้ว
โอเค
บอกจากความรู้สึกจากว่า
ไม่ให้กูรับรสอันไหนก่อน
อะไรนะ
ขอซับไตเติ้ลหน่อยตักมุดต่อตักมุดเข้าปากตาม
ไม่ให้กูลองก่อน มาบอกให้ตามกูก็ตาม
เป็นไง
รู้สึกถึงความแตกต่างแต่ละชั้นไหมพี่
มึงจะบอกไม่รู้สึกไม่ได้เต็มปากกูขนาดเนี้ย แหมตักนิดเดียวเลยอ่ะ
พอดีพอดีไง
อ๋อกูเป็นไอสาระเลวคนหนึ่งที่กินเค้กใช่ไหมคือมึงตักให้กูเนี่ย
อร่อย
ลองมั่งมันบอกอร่อย
คือตอนนี้มึงต้องใส่เสียงรัวกองนะตึ๊ดอย่างนี้นะแล้วเข้าปากแล้วตุ้งแช่นะ มันหอมมากเลย
จริงหอมจริงครับ
อร่อยจริงๆต้องลองต้องลอง
ส่วนไอ้ตัวเนี้ย
มึงดมอย่างนั้นแล้วใครจะแดก
อ้าวผมหอมจริงไง
ก็ดมห่างๆก็ได้
ไม่ถึงไง
เนี่ยที่กูข้องใจคืออะไรรู้ไหม
ว่า
อะไร
คือเขาอุตส่าห์โรยตรงขอบเนี่ยคือกินแล้วกูต้องเลียขอบด้วยไหม
พี่ก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่ นี่แหละพี่
เป็นไงปากกูเค็มไหมล่ะ ปากกูเค็มไหมล่ะมึงโดนเข้าไป
มีนี่อีกข้างๆเห็นไหมนี่อ่ะ
ขอล้างหน่อย
ครับผมหลังจากที่เราปั่นมาจากร้านเฟบรัสนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนครับ
ซอยพระราม8ครับ
ตอนนี้ก็มาจุดชมวิวพักรถหลังจากที่ปั่นมากินมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุด checkpoint สุดท้าย
ที่ไหนครับ
เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้
ใช่ครับผม
แล้วเฮียอะไรเนี่ยปั่น
ปั่นเนี่ย all around all around ปั่นเป็นวงกลม
มีอะไรพูดหน่อยไหมครับพี่สุเต้
ครับ
ปั่นไม่หยุดเลยเป็นไง
<laughs> อายเขาอย่าไปบอกเขาว่ากูไม่ได้ปั่นก็หนุกดี
ปั่นบ้าง
ปั่นบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าหลังๆแม่งกินแรง
ใช่ใช่
มือใหม่วันนี้เราปั่นมากี่กิโลละ
โดยประมาณ10 กว่ากิโลครับโดยรวมๆ
20 ถึงปะ
ไม่ถึง
ประมาณ10 กว่า 15
ก็พูดไหมครับ
กูเหรอ ก็ฝนตกก็เย็นดีนะก็
ปั่นมาแล้วหลอดตกเลยตั้งแต่ร้านแรก
ใช่ตอนนี้ปั่นมาถึงสะพานพระราม8ก็สวยสดงดงาม
ทำไมได้อย่างหนึ่งคือวันนี้ฝนตกคนน้อยไปหน่อยถ้าเกิดวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ยคนจะเยอะ
มึงจะเยอะสักแค่ไหนกันเชียว
ขอสักล้านหนึ่งพี่
แล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อครับ
เดี๋ยวเราจะพักเหนื่อยกันก่อนแล้วเราก็ไปต่อที่สุดท้าย
ครับผมตอนแรกเนี่ยพวกเรานึกว่าการที่มาที่สะพานพระราม8กิมมิคของมันก็คือวิวทิวทัศน์ใช่ป่ะแต่จริงๆไม่ใช่หันไปดูข้างๆครับ
คือต้องบอกก่อนว่าที่เกาหลีเนี่ยเขามีจุดที่ให้คู่รักมาคล้องกุญแจกันใช่ไหมฮะของไทยก็มีนี่เป็นแบบว่าพื้นบ้านเลย อักขระแบบไทยๆปะดูในทรงธรรม
ถ้าคล้องก็ร่องมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรวะ
แปลว่าเหี้ยอะไรวะ
แปลว่าเหี้ย
นี่ดีกว่านี่เด็ดไคลแม็กฟ้าแบ็กสัญญาว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทิ้งมันไม่
คำว่าทิ้งไม่เอกเหรอ
โอเคอาจจะตื่นเต้น
วัยรุ่นวัยรุ่น
สะกดจิต ก็แนะนำนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะก็อย่าไปเขียนเวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ปล่อยให้มันสะอาดสะอ้านไปแล้วกัน
ใช่ใช่
เราก็จะไม่แตะต้องนะฮะก็เขียนแล้วก็เขียนเลย
ก็เป็นอะไรที่แปลกดีวันนี้ก็ที่มาแล้วเจอ
ก็คือเหมือนกับว่าเผยให้เห็นอีกมุมนึงที่คนไม่ค่อยนำเสนอปกติส่วนใหญ่มาไงมาถ่ายรูปพระราม 8ก็แบบเฮ้ย
ใช่ใช่
สวยๆ
เรือเฮ้ยสะพานนี่เลย
ไม่มีรายการไหนทำเลย
ไม่ม
ฟ้ารักแบ็คมากๆแบ็ครักฟ้ามากๆ
ี ฟ้ารักแบ็ค ก็ขออวยพรผ่านตรงนี้เลยนะฮะยังไงก็ถ้าแต่งก็ส่งการ์ดมาให้กันได้ที่ All Around
ครับส่วน ครับเดี๋ยวทางทีมงานอเราจะไปรีวิวอาหารที่งานแต่ง
ใช่ เอาเหรอ
ขอให้กินฟรีมีกูแน่นอน หลังจากที่เราปั่นจักรยานไปอยู่ที่สะพานพระราม8นะฮะตอนนี้เราก็ตีรถกลับไปยังจุดหมายเดิมก็ผ่านมาที่ถนนข้าวสารก็เห็นร้านหนึ่งสะดุดตามากนะฮะ
ครับผม มันกลับมา ใช่
อ่าฮะ
มีคำว่า
สะใจใหญ่โหด
อยากรู้ว่าเป็นอะไรพวกเราเดี๋ยวพาไปกินเอง
ครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Mother Trucker นะครับที่ถนนสุทธิสารนะครับเอ้ย ข้าวสาร อยู่ที่ถนนข้าวสารนะครับผมเป็นร้านที่ขายเบอร์เกอร์ที่เรียกว่าตอนนี้คือกำลังมาแรงแหละ
เฮ้ยคิวสั่งอะไรวะ
ผมสั่งเบอร์เกอร์เนื้อผมยิ้มสั่งอะไร
ผมเป็นเบอร์เกอร์หมูเป็นพรีเมียมครับเพิ่มชีสแล้วก็เบคอน
โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนผมอดไม่ไหวแล้วขอกินก่อนแป๊บ
ขอไป test ก่อน
นึง
ให้ดูเนื้อข้างในฮะ ถามว่าอร่อยไหม
บอกว่ามาก
อร่อยเยี่ยๆโคตรอร่อยเลย
เฮีย คือจะบอกว่าเนื้อที่เนี่ยเขาจะไม่ทอดสุกไปเลยนะครับดูจากสีเนี่ยมันจะเหมือนว่า เกือบสุกอ่ะ
มีสีแดง
ในครัวเนี่ยก็จะมีพี่มงกับพี่อาร์มี่นะครับเป็นพ่อครัวนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยจะมีพี่บุชอยู่นี่ครับ พี่สามคนจะเป็นเจ้าของร้านนะครับทำไมเราถึงทำเบอร์เกอร์พี่
พวกเราชอบกินเบอร์เกอร์กันครับ
อ๋อ
ก็เลยไปกินเบอร์เกอร์กันทั่วประเทศไทยเลยครับแล้ว
หลักๆที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีเบอร์เกอร์
หมูกับเนื้อซอส Thousand Island ครับ เป็นสไตล์ยุโรปหน่อยครับกินมาแล้ว
ผมบอกเลยว่า
กินเข้าปากอีกคำเลยดีกว่า
อันเนี้ยกรอบมาก คือรู้เลยว่ากรอบจริง
มีกรอบกว่านี้อีกนะลองกัดในนี้ดู
อันนี้แข็งพี่
อย่างนี้เลยฮะ
เฮ้ยเคนหลอกแดกฟรีว่ะ
มาทำด้วยคนเลยดีกว่า
พี่มี่ทำไมต้องเป็นรถพี่
เราจะได้ไปขายที่ไหนก็ได้เลยครับ นี่คือจุดหลักของเราเลยครับไปที่ไหนก็ได้
อ๋อ จริงๆอันนี้มันเหมือนเป็นกิมมิคอย่างนะคือปกติเนี่ยฝรั่งเดินมาจะพูดว่า
Hello motherfucker
ไม่ใช่ motherfucker พี่ยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับหรือใครไม่รู้ว่าจะไปหาเบอร์เกอร์ที่อร่อยขนาดนี้กินได้ที่ไหนเนี่ยมาได้ที่ร้าน Mother Trucker นะครับผม All Around รับรองว่าอร่อยจริงครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับร้าน Mother Trucker นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผม
มา เอาเบอร์เกอร์มาเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เลย
สำหรับใครที่จะเริ่มปั่นจักรยานนะฮะต้องมีหมวกกันน็อกมีถุงมือแล้วก็มีกางเกงซับไข่
ครับ
ก็มีไฟหน้าไฟหลังนะฮะ
ที่สำคัญเลยนะครับ
ถุงยางครับ
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่มี
ไม่ใช่เหรอ ไม่มีถ้ามีจักรยานที่ดีระยะแขนพอดีระยะขาพอดีล้อเบรกอะไรพอดีเนี่ยทุกอย่างมันจะทำให้การปั่นสนุกขึ้น
ใช่ ครับผมยังไงก็ ติดสามารถติดตามพวกเราทั้งหมดนะฮะ
เอายากๆเอายากๆหมดมั้งกูจะเอาทะแยงเว้ย
สามารถติดตามได้ข้างบน <laughs> เอา present ใหม่ present ใหม่
ติดตามรายการ All Around ได้ตามลิงก์นี้นะฮะมา
ทะแยง
ติดตามพวกเราต่อได้ที่ facebook.com/allaroundtv
รายการที่จะพาคุณไปชมการช็อปชิมกินเที่ยวเยี่ยวข้างทางครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใน EP หน้านะครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
กับพวกเรา AllAround นะครับ สวัสดีครับ